หนุ่มโพสต์ถึงงานน้องทีน ไม่เคยดูแลน้องตั้งแต่เกิด แต่ยังกล้ามายืนรอรับซองในงาน เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยสู้ชีวิต น้องทีน เจ้าของร้านอ้วนตรึมกะเพราตะหลิวตัด เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับน้องทินเจ้าของร้านอ้วนตรึม กระเพราตะหลิวตัด ล่าสุดเพจตี๋อ้วนชวนหิว ได้แจ้งข่าวเศร้าระบุว่า น้องทิน กระเพราอ้วนตรึม น้องได้จากไปแล้วล่ะครับ น้องคนที่ผมและปากระป๋องกัปตันเรือไปช่วยให้น้องได้มีชีวิตใหม่กับรายการช่วยด้วย ผมเพิ่งทราบข่าวในนาทีนี้ ที่มีคนแจ้งมาทางเฟซว่าน้องไปแล้ว เอาตรงๆ ผมเสียใจและเสียดายกับเด็กน้อยคนนี้ที่เพิ่งจะได้มีความสุข มีร้านกะเพรา มีเงินซื้อของเล่น มีชีวิตที่กำลังจะดีขึ้น ผมไม่ทราบว่าน้องเป็นไรจากไป แต่ขอแสดงความเสียใจอย่างเสียดายครับ ส่วนสาเหตุการจากไปของน้องทิน เฟซบุ๊ก ต่อศักดิ์รุ่งทอง เป็นผู้ดูแลน้องทิน รับเลี้ยงเมื่อ แปด ปีก่อน ได้เผยว่าน้องจากไปเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยก่อนหน้านี้น้องจะจากไป น้องได้ล้มลงที่เตียงของโรงพยาบาล และได้มีการปั๊มหัวใจแต่ไม่สำเร็จ และต้องบอกเลยว่า พี่ต่อได้ดูแลพาน้องทีนส่งโรงพยาบาล จนกระทั่งน้องได้จากไป และต่อมาน้องทีนได้จากไปแล้วนั้น และกำลังเป็นดราม่าอยู่ในขณะนี้สำหรับเรื่องการมอบเงินช่วยเหลือที่ล่าสุด เพจ เฟซบุ๊ก ตี๋อ้วนชวนหิว ได้ออกมาโพสต์ว่าท่านที่คิดจะช่วยบริจาค หรือมอบเงินช่วยให้น้องทีน ผมขอแจ้งตรงนี้ว่าไม่ต้องก็ได้ครับ หรือถ้าจะมอบขอให้มอบกับคนที่ดูแลน้องจริงๆที่ผ่านมา คือพี่ต่อ ตอนที่น้องไม่มีใคร น้องร้องหาญาติ ทั้งพ่อแม่ไม่มีใครมาดูแลเลย วันนี้น้องเสีย ท่านทั้งหลายจะมาขอเป็นคนรับเงิน ในงานต่างๆ ผมว่าไม่สมควรนะครับ ตอนที่น้องเดือดร้อน คุณอยู่ไหนกัน ซึ่งต่อมาพ่อแท้ๆน้องทีน ได้ทราบข่าวก็ได้ออกมาเปิดใจว่า เปิดเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยทอดทิ้งลูก เมื่อเห็นว่าลูกมีอาชีพแล้ว ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง หรือแสดงตัว กลัวจะดูไม่ดี เพราะลูกก็ได้เดินด้วยตัวเองในสิ่งที่รัก สมัยก่อนที่ปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ต้องแยกทางกัน ที่ผ่านมาก็ติดต่อหาลูกบ้าง แต่ที่หายไปเพราะเดินทางไปทำงานหลายที่ เลยทำให้ติดต่อหากันยาก ส่วนใหญ่รู้ข่าวจากโซเชียล ก็ไม่คิดว่าลูกจะลำบากขนาดนี้ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา มาหาลูกแต่ไม่เจอ มารู้อีกทีลูกก็เข้าโรงพยาบาลแล้ว ได้คุยกันตลอดผ่านทางไลน์ ตอนแรกอาการดีขึ้น แต่อยู่ๆอาการทรุดแล้วก็จากไป พอรู้ข่าวใจหายมาก มาหาลูกไม่ทัน และต่อมาพบว่า เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าใครไปช่วยงานน้องทีน ให้ซองช่วยงาน หรือโอนให้พี่ต่อเท่านั้นนะครับ บางคนไม่เคยมาดูแลน้องตั้งแต่เกิด ปล่อยให้น้องลำบาก จนลมหายใจสุดท้าย ยังมายืนรอรับซอง